สวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้มาคลอง24ครับ ออกหมายคลอง24หายิงปลานะครับ เน้นพวกปลานิลปลาช่อนครับหมายนี้ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามรับชมด้วยครับ วันนี้มาเปิดคลิปที่หมายเลยครับ หมายสวยครับแต่ดูครับ นี่ครับ หมายที่สวยเลยครับ แต่วันนี้ลมลงหน่อยครับ โอเคครับฝากติดตาม ด้วยนะครับว่าจะได้ผลงานไหมวันนี้ครับ ปลานิลล่องครับ โดน ตัวแรกครับ ตัวแรกของคลอง24เลยครับ หมุดยาอีกแล้ว ขึ้นมาเห็นหน้าก่อนสิ นู่น ขาวครับออกมาแล้ว รีบเก็บเลย ฮึบ ฮึบ โอ้โหติดยาครับ โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่ล่องอยู่นู่นครับ ตัวนี้ขึ้นมา แน่นตับ เอาขึ้นแล้วครับ โหตัวใหญ่ ใหญ่ล่องอยู่นู่นครับ รีบเก็บตัวนี้ก่อน ชอบมุดหญ้าครับ ตัวใหญ่ ปลามันชอบล่องอยู่อ่าวนั้นนะครับมันยิงไม่ถึงครับไกลจัด โอ้โห มาเป็นกองเลยครับ นี่ครับ วิ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาแล้วเฝ้าต่อปลา ตัวใหญ่มันล่องครับ ปลานิลครับ ปลานิลแอบมองอยู่ โดนครับ ชาร์กเลย ชาร์กเลยครับ ไม่ได้กระสอบขึ้นมาด้วย ต้องลงไปเอากระสอบ ต้องนั่งเฝ้าเงี้ย จุดอื่นไปดูมาไม่มีปลา ยังดียังมีตรงนี้ โอ้โหไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ ไซส์สวยครับอ้วน โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาแล้วนั่งเฝ้ากันครับ เมื่อกี้ล่องออกไปฝูงหนึ่งครับ โอเคเก็บปลาครับ ปลานิลครับ โดนไหม ไม่โดนครับ มันจะยิงข้ามไปหน่อย น้ำมันใสครับมันหลอกตาโอ้โหนี่ลอยอยู่ตรงหน้าเลยครับ ลอยต่อหน้าเลยครับ โดนครับ โห เขายาเน่า เขายาเน่าอีกแล้วครับ ที่มันลอยอยู่ตั้งหลายตัวมันอยู่ด้านล่างครับไอตัวนี้มันขึ้นใกล้สุด โหนุ่นไล่กวดกัน ตัวนี้มันขึ้นใกล้ผิวน้ำสุดแล้วมันเผื่อไม่ยาก เลยยิงไอตัวนี้ก่อน นี่ครับ ยาเป็นก้อนเลย ปลด เอาปลาออกครับ โอเคครับ อันนี้ลองครับ โดน โดนครับโดน นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ เก็บปลาก่อนครับ มันนี้เนี่ย ขึ้นไหม หลับ หลับ หลับเลยครับ เข้าจุด หลับเลยครับ ไม่ต้องวิ่งครับอย่างนี้ นี่ครับ เข้าจุดหลับครับ เข้าจุดนี้เครื่องดับครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บปลาแล้ว นั่งดูกันต่อครับ มันเข้ามาเรื่อยๆครับ ข้างนอกลมมันแรงครับตรงนี้มันเป็นอ่าวหญ้าเน่า ปลามันก็จะล่องเข้ามาหลบลมครับ โอเคครับ โอ้โหเข้าน้ำขาว โอ้โห นี่ครับใต้ยา โดนไหมเนี่ย เอาโดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับ นึกว่าไม่โดนนิ่งเลย โดนหางด้วย นึกว่าไม่โดนครับมันไม่วิ่งเลย ปกติถ้าโดนปลาคลองนี้ต้องวิ่ง โอ้โหนู่นอีกสองตัว เก็บไอ้ตัวนี้ก่อน นี่ครับ โอเคครับเก็บแล้วลุยต่อครับ ยังรออีก2ตัว ยิงเข้ากลางหางเลยครับ ปลานิลเลย หลับครับ หงายเลย ครับ ดูต่อครับ พันครับ โดนไหม โดนไหม อ้าวโดน โดนครับโดนครับ โอ้โหตัวโต ตัวโตด้วยครับ มันออกไม่ได้ครับเพราะว่า น้ำมันแห้งท่อ โอ้โหนึกว่าเล็ก อู้ นึกว่าไซส์เล็กครับ นึกว่าไซส์3 นิ้ว 4 นิ้ว โอ้ตัว ครึ่งโลได้ครับ นี่ครับ มันจะมีครึ่งโลครับอ้วนมาก เคี้ยวเก็บปลารีบ เก็บปลาครับ ฝนมาแล้วครับ จะไม่ทัน พอได้นิดหน่อยครับไม่มากไม่มาย ลุยต่อครับ อันนี้ โดนไหม โดนครับโดนครับปลานิลครับ ปลานิลตบหลุมครับ ออกไม่ได้มันอยู่ในหลุมข้างทางครับ แล้วท่อมันน้ำแห้งครับมันก็เลย ติดหลุม โอ้ติดไม้ตอนนี้ติดไม้ครับ ยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห โอ้โหอยู่ห่างซะด้วย เขาดีไหมเนี่ย เออ โอ้โห ไส้ไหล โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน โอ้โหปลานิลลอยเป็นฝูงเลยครับ แต่ตัว ไม่ค่อยโต คัดเอา คัดไปทำปลาเค็มได้ ลอยเป็นฝูงเลย ไม่ขึ้นครับอยู่ข้างล่าง โดนครับ คัดเอาไปทำเค็มได้ หลุดพอดีครับ ดีนะหลุดบนฝั่ง โยนกันครับ เดินหาตัวโตๆหน่อย อ้วนมากครับ โอเคครับ ดูตัวโตๆโอ้โหปลานิลลอยเป็นฝูงตัวใหญ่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  โดนสิ โอ้โหลูกปลานิลลอยเป็นฝูงนะครับ เลือกคัดจริงอะตัวใหญ่ครับ เฮ้ย น่าจะเป็นปลาช่อนครับหลบอยู่ปากท่อ มันตกใจเรา โอ้ย เบื่อยักษ์ขนเนี่ยครับ โอ้โหโคตรเหนียว นี่ครับ โหตัว อ้วนตับ เก็บปลาครับเดินดูต่อ ปลานิลเยอะครับในข้างทาง ปลานิลลอยครับ โดนไหมเนี่ย โดนครับสายวิ่ง โหแล้วรถเจ้าจอดอยู่นู้นเดินเลาะมาเรื่อยๆครับข้างทาง หลอดข้างถนนครับ คลองข้างถนน ครับตัวใช้ได้อยู่ ไซส์ประมาณ4 นิ้วครับ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปสรุปผลงานที่บ้านครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ หมดแดดแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ กลับมาถึงบ้านที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสรุปผลงานครับ วันนี้ผลงาน ครับ 13 ตัวครับ 13 แต้มครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ